คุณสุปิญญานั้นเป็นเจ้าของโต๊ะจีนสนองโภชนานะครับวันนี้ได้บวชลูกชาย นะครับก็ปลาบปลื้มครับปลาบปลื้ม ครับ ขอเชิญครับ ท่านนาคอยู่ตรงกลางครับ คุณพ่ออยู่ด้านขวาคุณแม่อยู่ด้านซ้ายนี่ครับคุณแม่อยู่ด้านซ้าย นะครับ ครับในช่วงนี้นะครับก็คงจะได้ขออนุญาตทำหน้าที่เป็นตัวแทนเจ้าภาพนะครับที่จะได้กราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับที่จะได้ให้เกียรติขึ้นสู่ด้านหน้าเวทีในช่วงนี้ นะครับผมจะเรียกคราวละ2ท่านนะครับเพื่อที่จะได้ร่นระยะเวลานะครับในการที่จะทุกท่านนะครับได้ให้เกียรติขึ้นสู่ด้านหน้าเวทีในช่วงนี้นะครับครับท่านแรกนะครับ ผมก็คงจะได้กราบเรียนเชิญประธานในพิธีการจัดงานในครั้งนี้ นะครับซึ่งนะครับเป็นปู่ของเจ้านาคนะครับจะได้ให้เกียรติเป็นท่านแรกนะครับในการคล้องพวงมาลัยมงคลนะครับเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับเจ้านาคในการบรรพชาสมบทในวันพรุ่งนี้ครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านกำนันสนองวงสุวรรณครับขึ้นสู่ด้านหน้าเวทีในช่วงนี้นะครับและนะครับก็คงจะได้คล้องพวงมาลัยให้กับเจ้านาคหลานนาคนะครับในช่วงนี้นะครับแล้วก็คงจะได้กราบเรียนเชิญท่านนะครับได้ เป็นประธาน นะครับยืนเพื่อที่จะต้อนรับแขกนะครับเป็นลำดับต่อไปด้วยครับ ครับในครอบครัววงสุวรรณนั้นนะครับก็ ท่านผู้นี้แหละครับเป็นผู้บุกเบิกแล้วก็ได้ให้ความเคารพนับถือกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในวันนี้ ครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงก็ขอเรียนเชิญคุณปู่นะครับเคียงคู่หลานด้วยนะครับ ครับและสองท่านต่อไปนี้นะครับก็คงจะได้กราบเรียนเชิญท่านขึ้นสู่ด้านหน้าเวทีนะครับเพื่อที่จะคล้องพวงมาลัยให้กับเจ้านาคเป็นลำดับต่อไปครับ ก็ผมใคร่ขอเรียนเชิญ ดาบจ้อครับเมื่อสักครู่นี้เจ้าภาพได้มาแจ้งนะครับจากสภ.ด่านช้างนะครับและท่านผู้ใหญ่ จบนะครับเอี่ยมสำอางนะครับตำบลนิคมตำบลกระเสียวครับอำเภอสามชุกนะครับในช่วงนี้ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านด้วยความเคารพครับ ครับก็ นะครับเป็นผู้ที่ทางเจ้าภาพของเรานั้นนะครับได้ให้ความเคารพนับถือแล้วก็มาร่วมเป็นเกียรติกับทางเจ้าภาพของเราด้วยนะครับมาร่วมอนุโมทนาด้วยต้องขออภัยนะครับ ท่านพี่ดาบนะครับที่ไม่ได้เอ่ยรายชื่อจริงเพราะว่าเจ้าภาพมีข้อมูลนะครับให้กับผมเท่านี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับท่านผู้ใหญ่จบเอี่ยมสำอางนะครับ และท่านดาบจ้อนะครับสองท่านต่อไปเลยนะครับกับผมใครขอเรียนเชิญนะครับคุณแม่อ้อยนะครับคุณแม่อ้อยนะครับและอาจารย์ประโยชน์นะครับจากมหาวิทยาลัยเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรี ครับเจ้าของสถานีวิทยุชุมชนนะครับ FM เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยว <laughs> ครับขอเชิญครับทั้งสองท่าน นะครับ ครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับทั้งสองท่าน นะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพและเจ้านาคของเราในวันนี้ <laughs> ครับของเจ้านาคครับอย่าคล้องปู่ <laughs> ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับแม่อ้อยนะครับและอาจารย์ประโยชน์ครับ ครับและสองท่านต่อไปเลยนะครับผมใคร่ขอเรียนเชิญนะครับท่าน ณัฐพลแก้วตาครับและนะครับท่าน นายกนะครับ ไรออนด่านช้างนะครับและท่านนายกผ่านพ้นนะครับคุณณัฐพลแก้วตานะครับและท่านนายกบุญส่งค้าร้าสมบัติล้าเจริญสมบัติครับนายกคนปัจจุบันนะครับ ซึ่งวันนี้ได้ให้เกียรติด้วยนะครับต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดว่า ขาดตกบกพร่องเนาะต้องขออภัยนะครับเคยดำรงตำแหน่งนะครับท่านนายกไรอ้อนด่านช้าง นะครับซึ่งได้ให้ความช่วยเหลือและก็ดูแล ครับในเรื่องของ ทุกสุขต่างๆนะครับในเขตพื้นที่ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณครับท่านนายกบุญส่ง ล้าเจริญสมบัตินะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและสองท่านต่อไปเลยนะครับ สองท่านนี้ก็จะเป็นผู้ปกครองท้องที่นะครับหมู่17ตำบลหนองมะค่าโมงของเราครับผมขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ณรงค์ม่วงมูลครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่17ของเรานะครับตำบลหนองมะค่าโมงและนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังยาว อำเภอด่านช้างเดินทางมาไกลมากครับ70กว่ากิโลครับท่านนายกไพบูลย์นนแก้วครับขอเรียนเชิญทั้งสองท่านด้วยความเคารพครับค่าโมง ขอกราบเรียนเชิญครับ ครับต้องขอขอบพระคุณจริงๆครับเพราะว่า นะครับจากวังยาวนะครับมาถึงที่กิโล4ของเรานี่ก็รู้สึกว่าจะ ร่วม80กิโลครับนะครับท่านได้ให้เกียรติครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับท่านผู้ใหญ่ณรงค์ด้วยนะครับ และอีกสองท่านต่อไปเลยนะครับก็คงจะเป็นท่านสมาชิกอบต.ในหมู่17ของเราครับขอเรียนเชิญท่านสมาชิกอบต.ประชุมสมบุญดีครับและท่านสมาชิกอบต.จำอวดการพักดีครับทั้งสองท่าน นะครับในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับสักครู่นี้ ช่างภาพก็อาจจะขาดตกบกพร่องบ้าง นะครับเดี๋ยว ครับขอขอบพระคุณครับท่าน สมาชิกอบต.ทั้งสองท่าน นะครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ครับและอีกสองท่านต่อไปเลยนะครับ ผมใคร่ขอเรียนเชิญนะครับท่านนายก พรชัย พุทธาประทีปนะครับท่าน นายกผ่านนะครับนายกไรออนด่านช้างนะครับและท่านนายก ชุมพล นะครับขุมทองครับในช่วงนี้ขอกราบเรียนเชิญครับทั้งสองท่าน ครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับท่าน นะครับ นายกไรออนด่านช้างนะครับนายกผ่าน นะครับซึ่งวันนี้ได้ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพของเราและเจ้านาคขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ครับ ครับและสองท่านต่อไปเลยนะครับก็เป็นท่านนายกไรออนด่านช้างนายกผ่านเช่นกันนะครับขอเรียนเชิญท่านนายกรักชัยเงาวัฒนาประทีปครับวัฒนประทีปนะครับและท่านนายกพงศักดิ์ จันพโยมครับขอกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านด้วยความเคารพครับ ครับเราก็จะรู้จักหน้าค่าตาเป็นอย่างดีนะครับทั้งสองท่าน นะครับที่ ได้ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพของเราในวันนี้ นะครับก็นะครับมีกิจการนะครับการค้า นะครับในเขตพื้นที่อำเภอด่านช้างของเราก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และสองท่านต่อไปนะครับ ผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญ ท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์บัวผ่องนะครับจาก ตำบลกระเสียวนะครับและ นะครับท่านผู้ใหญ่สงบ สุขสำราญครับจากตำบลหนองสะเดานะครับสามชุกนะครับสุพรรณบุรีของเราทั้งสองท่านครับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับนะครับ ครับขอขอบพระคุณครับ ท่านผู้ใหญ่ นะครับจากหนองสะเดานะครับตำบลหนองสะเดาและตำบลกระเสียวขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ที่ท่านได้ให้เกียรติในวันนี้นะครับ และสองท่านต่อไปเลยนะครับกระผมใคร่ขอเรียนเชิญ คุณประเสริฐธัญเจริญครับประธานสภา นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสะเดา นะครับและ นะครับท่าน สมยศ นะครับ ท่านสมยศครับประธานสภา ตำบลกระเสียวครับทั้งสองท่านในช่วงนี้ ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับท่านประธานสภาทั้งสองตำบลนะครับ ที่ได้ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพของเรา ร่วมอนุโมทนาบุญกับเจ้านาค นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และท่านต่อไปเลยนะครับ กับผมใคร่ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านสจ.สมชายระไมเกตครับ เขตอำเภอด่านช้างอำเภอเดิมบางนางบวชครับอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับและ นะครับเจ้าของพื้นที่นะครับตำบลหนองมะค่าโมงของเรานะครับท่านนายกกิมหลั่นอ่ำทองครับ ได้ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพในช่วงนี้ ก็กราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับก็ท่านสจ.นะครับสมชายระไมเกตนะครับทราบว่ามีความผูกพันกับทางเจ้าภาพนะครับมีความผูกพันกับทางเจ้าภาพของเรานะครับได้มาร่วมบวช นะครับถือว่าเป็นลูกชายก็ว่าได้ครับท่านสจ.เนาะท่านนายกกิมหลั่นอ่ำทองครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ นะครับที่ท่านนายกให้เกียรตินะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และอีกสองท่านต่อไปเลยนะครับ ผมใคร่ขอเรียนเชิญ ท่านกำนันประเจียด พุ่มสิงโตครับจากตำบลทะเลบก และท่านกำนัน มหันสุนทรวิภาสครับจากตำบลหนองราชวัฒน์อำเภอหนองยาไซครับทั้งสองท่านขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับท่านหนองยาไซสามชุก นะครับเพราะว่าในส่วนหนึ่ง ครอบครัวของทางเจ้าภาพของเรานะครับในส่วนหนึ่งก็มีความผูกพันกับทางอำเภอสามชุกนะครับ หนองยาไซนะครับแล้วก็ได้เคย รับใช้นะครับในงานต่างๆนะครับขอขอบพระคุณครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับทั้งสองท่านเลยนะครับ และอีกสองท่านต่อไปนะครับ กับผมใคร่ขอเรียนเชิญ ท่านกำนันประทุมจิตมนทาครับท่าน กำนันตำบล กระเสียวครับอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพร้อมด้วยท่านนายกอำนวยธัญเจริญครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโพ นะครับ อำเภอหนองยาไซ นะครับในช่วงนี้เขากลับเป็นเชิญด้วยความเคารพครับ นายกอำนวยธัญเจริญนะครับและก็ท่านกำนันประทุมกิจมนทาครับ ก็ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูง นะครับ ครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ครับ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับและ อีกท่านหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้เจ้าภาพกระซิบผมนะครับท่าน ดำรงตำแหน่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ขอเรียนเชิญครับท่าน ผมก็นึกชื่อแกชื่อใหม่ชื่อเก่าก็ลืมไปซะหมด <laughs> เจอกันประจำครับทุกงานในเขตพื้นที่นะครับท่านทรัพยากรธรรมชาติจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
แค่นี้ก็
ครับ วันนี้ได้ให้เกียรติด้วยนะครับมาร่วมแสดงความยินดีกับทางเจ้าภาพนะครับมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ต้องขออภัยจริงๆครับ ต่าง <laughs> พื้นที่ครับ ครับผม ขอบพระคุณครับท่านทรัพยากรธรรมชาตินะครับจังหวัดสุพรรณบุรี ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ แขกผู้มีเกียรติในวันนี้ถ้าขาดตกบกพร่อง นะครับกับผมต้องขออภัยเป็นอย่างสูงสำหรับทุกท่านที่ได้ให้เกียรติในวันนี้แล้วนะครับเจ้าภาพอาจจะหลงลืมในการที่จะได้ให้ขึ้นคล้องพวงมาลัยกับเจ้านาคนะครับก็คงจะได้รวบยอดนะครับให้ท่านประธานในพิธีในวันนี้นะครับได้ นะครับขึ้นคล้องพวงมาลัยให้กับเจ้านาคของเราเป็นลำดับต่อไปนะครับและก็คงจะได้กราบเรียนเชิญท่านนะครับได้กล่าวให้โอวาทกับทางเจ้านาคในการบรรพชาสมบทในวันนี้ด้วยครับกับผมใคร่ขอเรียนเชิญทนายสารัตน์กุลศรีครับได้ให้เกียรติขึ้นสู่ด้านหน้าเวทีในช่วงนี้ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ผมก็ นะครับ ในเขตพื้นที่ นะครับก็มาดูแล นะครับกับ ในงานต่างๆนะครับให้ความสำคัญ นะครับเป็นอย่างยิ่งในช่วงนี้กับผมใครขอกราบเรียนเชิญท่านครับได้กล่าวให้โอวาทกับทางเจ้านาคเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตนะครับเพราะว่า วันนี้เสียงอาจจะหายเสียงอาจจะแหบๆไปหน่อย ท่านสช.สมชายและใหม่เกต ท่านนายกกิมหลันอำทอง ท่านนายกอำนวย ท่านนายกไพบูลย์ ท่านอดีตนายกนายผันเพชร ท่านนายกไลออน ท่านอดีตกำนันมหัน ท่าน ผู้ใหญ่ณรงค์ และก็ ท่านอบต.ท่านอสม.และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ช่วงนี้เสียงไม่ค่อยจะมี เดินไปไหนเจอแต่น้ำค้าง วันนี้ก็ดีใจกับครอบครัวกับพี่เอียดนะครับกับคุณพี่หน่อย ที่ได้บวช ลูกชาย เจ้านาคป้อ ผมเข้ามานั่งปุ๊บผมก็ ดูวิดีทัศน์ ผมก็เห็นช่วงหนึ่ง ซึ่งความรู้สึกนั่งแล้วก็อึก ช่วงที่เจ้านาคตักน้ำไปรดที่ขันตักน้ำจากขันรดที่มือของพ่อ